วิศวกรรมซอฟต์แวร์เบื้องต้น v-model ในยุคปัจจุบันมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ในหลายรูปแบบ เราจะมาเรียนรู้โมเดลแบบจำลองการพัฒนาซอฟต์แวร์ โดยมีโมเดลการพัฒนาซอฟต์แวร์ยอดนิยมนั้นก็คือ ข้อ 1 Waterfall Model ข้อ 2 Incremental Model ข้อ 3 V-model ข้อ 4 Spiral Model ข้อ 5 Agile Model ข้อ 6 DevOps Model แต่วันนี้เรามาเรียนรู้โมเดล V-model เป็นหนึ่งในโมเดลของ SDLC ที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างขั้นตอนการพัฒนา ขั้นตอนการทดสอบ โดยมีลักษณะเป็นรูปตัว V ที่แสดงให้เห็นถึงการตรวจสอบและการยืนยันที่เกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของการพัฒนา ทำไมต้องใช้ V-model ข้อ 1 วางแผนได้ชัดเจนช่วยให้ทีมงานวางแผนการพัฒนาและทดสอบได้อย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้น ข้อ 2 ตรวจพบข้อผิดพลาดได้เร็ว เนื่องจากมีการทดสอบควบคู่ไปกับการพัฒนา ทำให้สามารถตรวจพบและแก้ไขข้อผิดพลาดได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อ 3 เพิ่มคุณภาพของซอฟต์แวร์ช่วยให้มั่นใจได้ว่าซอฟต์แวร์ที่พัฒนานั้นมีคุณภาพสูงและตรงตามความต้องการของผู้ใช้ รูปแบบหลักของ V-model ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนและวิเคราะห์ความต้องการ ขั้นตอนนี้จะกำหนดขอบเขตของโครงการอย่างชัดเจน และรวบรวมความต้องการจากผู้ใช้เพื่อทำความเข้าใจถึงฟังก์ชันและคุณสมบัติที่ต้องการในระบบ ช่วยให้ระบบที่พัฒนาขึ้นตอบสนองต่อความต้องการธุรกิจและผู้ใช้ได้ดีที่สุด ข้อดี ข้อ 1 ความชัดเจนและความเข้าใจที่ตรงกัน ข้อ 2 การลดความเสี่ยง ข้อ 3 การตรวจสอบความถูกต้อง ข้อเสีย ข้อ 1 ใช้เวลาและทรัพยากร ข้อ 2 ความยืดหยุ่นต่ำ ข้อที่ 2 ของ V-model นั่นคือการออกแบบระบบ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการวางโครงสร้างของระบบโดยรวม เช่น การเลือกเทคโนโลยีที่จะใช้ และการกำหนดส่วนประกอบหลักของระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างของระบบจะรองรับการทำงานในระยะยาว และสามารถขยายได้ในอนาคต ข้อดี ข้อ 1 ภาพรวมของระบบที่ชัดเจน ข้อ 2 ลดความซับซ้อน ข้อ 3 เป็นพื้นฐานสำหรับการทดสอบระบบ ข้อเสีย ข้อ 1 ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ข้อ 2 อาจใช้เวลานาน ข้อที่ 3 ของ V-model นั่นคือการออกแบบเชิงสถาปัตยกรรม จะเน้นการออกแบบโครงสร้างของส่วนประกอบต่างๆ ของระบบ เช่น การออกแบบฐานข้อมูล รวมถึงการเลือกใช้บริการหรือเครื่องมือที่เหมาะสมกับการพัฒนา เพื่อให้ระบบทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อดี ข้อที่ 1 ระบบมีความเสถียรและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 2 ง่ายต่อการบำรุงรักษา ข้อที่ 3 ลดความซับซ้อน ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูง ข้อที่ 2 การเปลี่ยนแปลงทำได้ยาก ขั้นตอนที่ 4 ของ v-model นั่นคือการออกแบบโมดูล การออกแบบนี้จะลงลึกไปที่รายละเอียดของแต่ละโมดูลในระบบ เช่น ฟังก์ชันที่แต่ละโมดูลจะทำงานและวิธีการเชื่อมต่อระหว่างโมดูล เพื่อให้ทุกส่วนทำงานได้อย่างราบรื่น ข้อดี ข้อที่ 1 การพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ ข้อที่ 2 การบำรุงรักษาที่ง่าย ข้อที่ 3 การนำกลับมาใช้ใหม่ ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ข้อที่ 2 อาจใช้เวลานาน มาถึงขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสำคัญของการพัฒนาซอฟต์แวร์ใน v-model นั่นคือ การเขียนโค้ด ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เรานำเอาการออกแบบที่ได้ทำไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้มาแปลงเป็นโค้ดโปรแกรมที่สามารถทำงานได้จริง โดยใช้ภาษาโปรแกรมต่างๆ ข้อดี ข้อที่ 1 มีแบบแผน ข้อที่ 2 ง่ายต่อการบำรุงรักษา ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ข้อที่ 2 อาจใช้เวลานาน ขั้นตอนที่ 6 ซึ่งเป็นส่วนของการทดสอบหน่วย Unit Testing ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการตรวจสอบคุณภาพของโค้ดที่เราเขียน ทดสอบแต่ละหน่วยของโค้ดเพื่อให้มั่นใจว่าโค้ดในแต่ละโมดูลทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ เพื่อหาข้อผิดพลาด ปรับปรุงคุณภาพโค้ด ข้อดี ข้อที่ 1 ค้นหาข้อผิดพลาดได้เร็ว ข้อที่ 2 โค้ดมีคุณภาพ ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้เวลา ข้อที่ 2 ต้องมีความรู้ ขั้นตอนที่ 7 การทดสอบการรวมระบบ เป็นการทดสอบการทำงานร่วมกันของโมดูลทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าโมดูลแต่ละตัวสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น การทดสอบนี้จะเน้นไปที่การตรวจสอบการเชื่อมต่อ ข้อดี ข้อที่ 1 ตรวจสอบการทำงานร่วมกัน ข้อที่ 2 ค้นหาข้อผิดพลาดในการเชื่อมต่อ ข้อที่ 3 ลดความเสี่ยง ข้อเสีย อาจมีความซับซ้อน มาถึงการทดสอบในระดับที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นใน v-model นั่นคือ ขั้นตอนที่ 8 การทดสอบระบบ ทดสอบระบบทั้งหมดในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับการใช้งานจริง เพื่อประเมินการทำงานของระบบทั้งหมด และตรวจสอบด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัย การใช้งานจริง และความเสถียร ข้อดี ข้อที่ 1 ค้นหาข้อผิดพลาดในระดับระบบ ข้อที่ 2 ประเมินคุณภาพของระบบ ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้เวลาและทรัพยากร ข้อที่ 2 อาจมีความซับซ้อน ขั้นตอนสุดท้ายของฝั่งการทดสอบใน v-model นั่นคือ ขั้นตอนที่ 9 การทดสอบยอมรับจากผู้ใช้ เป็นขั้นตอนสำคัญก่อนที่จะนำระบบไปใช้งานจริง ในขั้นตอนนี้ ผู้ใช้จริงจะได้ทดสอบระบบเพื่อยืนยันว่าระบบตอบสนองความต้องการและสามารถใช้งานได้จริง ข้อดี ข้อที่ 1 ยืนยันความสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ ข้อที่ 2 ค้นหาข้อผิดพลาดที่ผู้ใช้พบ ข้อเสีย ข้อที่ 1 ต้องใช้เวลาและทรัพยากร ข้อที่ 2 อาจต้องมีการปรับปรุงระบบ